โซนนี้จะเป็นโซน decontamination zone นะคะ เอาไว้รับเครื่องมือที่ถูกใช้งานมาแล้วจากทุกหน่วยงานค่ะ ถ้าเราเห็นเราจะเห็นในพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าในพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยอันตราย เพราะฉะนั้นในเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในโซนนี้ทั้งหมด จะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่เรียกว่า พี พี อี นะคะ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยจะเป็นระบบน้ำยา ที่ run automatic ในทุกเครื่องล้างของที่นี่ โดยจะมีการ run ตามสายตลอดเวลาไปในทุกเครื่องที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ กว่าเครื่องนะคะ ถ้าเครื่องไหนพร่องจะมี แกลลอนที่ใส่น้ำยาอยู่พอพร่องเขาจะเติมเองอัตโนมัติ อันนี้คือเป็นการ safety เจ้าหน้าที่ด้วย ส่วนที่สองเนี่ยก็คือป้องกันการเติมน้ำยาผิดประเภท เพื่อ รักษาการล้างให้สมบูรณ์นะคะ ตามที่มาตรฐานกำหนดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าด้านในไปดูอีกทีนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่นะคะ คนที่จะปฏิบัติงานทั้งหมดจะใส่ พี พี อี ใช้คำว่า full พี พี อี คือมีทั้งหมวกนะคะ มี goggle หรือแว่นตา มีแมสนะคะ มีเสื้อที่เป็นเอี้ยมที่จะป้องกันการเปียกชื้น มีถุงมือประเภทไนไตร แล้วก็มีรองเท้านะคะ ที่ cover ไม่ให้เกิดการเปียกของเท้าเวลาที่มีการล้าง ทั้งที่จริงๆเนี่ยเรามีเครื่อง automatic เนี่ย เราบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น automatic ในการล้างทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังมีเครื่องมือบางส่วนที่จะต้องเป็น hand wash หรือล้างด้วยมือนะคะ เพราะว่าจะเป็นเครื่องมือที่ยังไม่ได้มี ไอ เอฟ ยู ระบุว่าต้องล้างอย่างไร ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีการล้างด้วยมือนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้อง protect ทั้งหมด ดังนั้นในพื้นที่ที่อันตรายแบบนี้เราจะให้เป็นสีแดงทั้งหมดเพื่อเกิดความระมัดระวังนะคะ ทั้งอากาศที่อยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นลบเพื่อที่จะดึงเชื้อโรคออกนะคะ ไม่ให้มีเชื้อโรคคงอยู่ในนี้ ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นความดันลบแบบที่เป็น negative ชัดเจน แต่เป็นพื้นที่ที่มีแรงดันน้อยที่สุดใน CSSD นะคะ เพื่อที่จะดูดออกและมีหมุนเวียนรอบอากาศ เราเรียกว่า Air Exchange อย่างน้อย ยี่สิบ รอบอากาศต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมุติห้องนี้ค่ะ มีแรงดันอากาศมากกว่าห้องอื่น เขาจะถูกผลักไปบริเวณอื่น แต่ถ้าพอแรงดันเขาน้อยกว่า เขาจะถูกดูดมาและนำออกโดยระบบอากาศในห้องนี้เองค่ะ ปลอดภัยค่ะ ต้องใช้คำว่าปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน อันนี้ปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าด้วยอากาศที่ Air Flow เราเนี่ยสูงในมาตรฐานไทยเราให้ สี่ รอบอากาศต่อชั่วโมง แต่ที่นี่เราตั้งไว้ ยี่ สิบถึงยี่สิบห้า รอบอากาศต่อชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะนำรอบหมายถึงอากาศทั้งหมดในห้องนี้ถูกยกออก ทั้งหมดเราเรียกหนึ่งรอบ ในหนึ่งชั่วโมงเรายกแบบนี้ออก ยี่สิบ รอบเป็นอย่างน้อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีอ่างล้างเครื่องมือนะคะ ที่เห็นทั้งหมดจะเป็นอ่างล้างเครื่องมือ จะเป็นระบบน้ำ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นน้ำ อาร์ โอ ก็คือ reverse osmosis นะคะ ส่วนแบบนี้ที่เราใช้อยู่จะเป็นระบบน้ำที่ถูกบำบัดแล้วก็คือน้ำ soft นะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำที่เป็นน้ำประปาในการล้างเครื่องมือเลย จะเป็นน้ำที่ถูกบำบัดแล้วทั้งหมดค่ะ ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นเครื่องล้างกล้อง กล้องเวลาที่เราใช้กล้องส่องตรวจนะคะ เป็น flexible endoscope ก็จะมีเครื่องล้างแล้วก็ disinfect ในตัว ด้านนี้ก็จะเอาไว้ล้างเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือของวิสัญญีหรือประเภทสายนะคะ ส่วนด้านโน้นทั้งหมดกับเครื่องที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นล้างเครื่องมือทั่วไปได้ โดยมีโปรแกรมให้เราเลือกตามความเหมาะสมค่ะ ตัวสีฟ้าที่อื่นอาจจะไม่ค่อยเจอตัวนี้จะเอาไว้ล้าง bedpan หรือกระโถนชำระที่เรามีตามวอร์ดนะคะ ล้างและฆ่าเชื้อโรคในหนึ่งนาที เราสามารถล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคกระโถนได้เลย ต้องบอกว่าต้องใส่ใจทุกอย่าง เนื่องจากในเครื่องมือใหม่มา เราจะมีคณะกรรมการนะคะ มาช่วยกันพิจารณาโดยการอ่าน การตรวจสอบสเปค การอ่าน follow ไอ เอฟ ยู ก็คือ instruction for use ของบริษัทผู้ผลิตว่าเราควรล้างอย่างไร ใช้น้ำยาประเภทไหน ล้างกี่นาที และใช้โปรแกรมอะไรนะคะ พอเราได้มาเราก็จะนำตรงองค์ความรู้อันนั้นนะคะ มาใช้ใน CSSD ใน part ที่พี่ดูแลอยู่ ส่วน user หรือหน่วยงาน พอได้ ไอ เอฟ ยู ก็จะไปเรียนรู้ในส่วนของตัวเอง เช่นใช้งานอย่างไร จัดเก็บอย่างไร อันนี้เราจะทำร่วมกันทั้งคณะค่ะ เราไม่ได้ stand alone เพราะฉะนั้นเรามีกรรมการตรงนี้มาช่วยกันค่ะ งานเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อโรงพยาบาลรามาธิบดีมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อที่มีความปลอดภัยสูงสุด และมีการทำลายเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะให้บริการคุณภาพ งานสาธารณสุขของประเทศไทย มีความสำเร็จและลุล่วงเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้บริการค่ะ